พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงเป็นกษัตริย์สยามพระองค์แรกที่ถูกท้าทายให้ลดทอนพระราชอำนาจลงโดยพระราชวงศ์และขุนนางรวม สิบเอ็ด ท่านในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เมื่อเจ้านายและข้าราชการในพระองค์ได้เข้ากราบบังคมทูลความเห็นจัดการเปลี่ยนแปลงระเบียบราชการแผ่นดิน รศหนึ่งร้อยสาม โดยมีสาระสำคัญในการเสนอให้สยามเปลี่ยนแปลงระเบียบการปกครองให้เป็นแบบ Constitutional Monarchy หรือการปกครองในระบอบรัฐธรรมนูญโดยปันพระราชอำนาจการปกครองส่วนหนึ่งให้กับเสนาบดีข้าราชการผู้ใหญ่เป็นผู้ตัดสินใจซึ่งผู้ที่เป็นเสนาบดีก็เป็นผู้แทนของราษฎรซึ่งเลือกมาต่อขึ้นเป็นชั้นๆแต่การเรียกร้องของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในสมัยนั้นมิได้ตัดรอนกันถึงขั้นล้มเจ้ารวมถึงไม่ได้เรียกร้องถึงขั้นให้มีองค์ประกอบอื่นตามที่ระบอบประชาธิปไตยควรจะมีคือเบื้องต้นคณะผู้ถวายความเห็นยังไม่ต้องการให้มีรัฐสภาในทันทีเพียงแต่ต้องการให้พระมหากษัตริย์ร่วมปกครองบ้านเมืองกับเสนาบดีโดยการป้องกันรักษาและทำนุบำรุงบ้านเมืองทุกอย่างนั้นต้องอยู่ในความคิดความตัดสินใจของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อีกทั้งยังเรียกร้องให้ประชาชนมีอิสระในถ้อยคำและความคิดที่จะแสดงออกต่อสาธารณะนอกเหนือจากความคิดก้าวหน้าทางการเมืองของคณะผู้ถวายความเห็นแล้วเหตุผลสำคัญอันหนึ่งที่นำมาอ้างในการเรียกร้องครั้งนี้ก็คือการคุกคามจากชาติยุโรปซึ่งในขณะนั้นมักอ้างว่าเป็นภารกิจของคนผิวขาวที่ต้องการจะนำความศิวิไลซ์มาสู่ประเทศบ้านป่าเมืองเถื่อนโดยการยึดครองและปกครองซึ่งคณะผู้ถวายความเห็นก็มีความเห็นว่าการปกครองแบบระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่ใช้อยู่ในสยามประเทศนั้นคือการปกครองโดยใช้สติปัญญาของคนเพียงคนเดียวนั้นไม่เป็นประเพณีของบ้านเมืองอันประเสริฐและส่งผลร้ายทำลายบ้านเมืองได้โดยสิ่งสำคัญที่ต้องการให้เกิดขึ้นทันทีภายใต้การเรียกร้องครั้งนี้ก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญและคณะเสนาบดีซึ่งจะมาทำหน้าที่ตัดสินใจในกิจการบ้านเมืองโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมหาประธานแต่มิต้องทรงว่าราชการด้วยพระองค์เองทุกอย่างไปไม่ว่าเรื่องใหญ่เรื่องน้อยเหมือนเก่า ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าทรงตอบโต้ข้อเรียกร้องดังกล่าวของคณะผู้ถวายความเห็นโดยมีพระราชดำริถึงความไม่พร้อมของสยามที่จะดำเนินกิจการตามแบบกฎหมายรัฐธรรมนูญในทันทีเนื่องจากความไม่พร้อมของตัวบุคคลที่จะมาขับเคลื่อนแนวคิดอันนั้นได้เช่นคณะบุคคลที่จะมาทำหน้าที่หรือรัฐบาลพระองค์เห็นว่ายังไม่มีคนที่มีประสิทธิภาพมากเพียงพอดังนั้นการสรรหาบุคคลที่มีประสิทธิภาพมาทำงานในสภานิติบัญญัตินั้นจึงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ประเทศสยามยังไม่พร้อม อย่างไรก็ดี ในเวลานั้นรัชกาลที่ห้าทรงเสนอว่าก่อนจะทำการสิ่งใด อันเป็นการปรับปรุงบ้านเมืองไปสู่การมีกฎหมายรัฐธรรมนูญนั้น ควรจะต้องมีคณะรัฐบาลที่ดีเสียก่อน แล้วการบริหารปกครองจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเป็นธรรม ทำให้เป็นที่พึ่งของราษฎรได้ต่อไปในอนาคต